สวัสดีค่ะพบกับเมจิคิด
อย่าง
Channel นะคะ วันนี้นะคะมีน้องเรามาด้วยอ่ะ กิ้ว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 กอดกอดกัน วันนี้นะคะเราก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาส Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. พี่เรานะคะนี่พี่เราเนาะ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว กล่องของขวัญที่เราจับได้นะคะเดี๋ยวรอกล่องของขวัญเดี๋ยวเราไปเอากรรไกรแป๊บหนึ่งนะคะ
ระวังนี่ตานะเปิดประตู
อ่ะ เดี๋ยวเรา จะเอากรรไกร แป๊บนึงนะคะ จ้า มีกรรไกรก่อน
ในห้องครัวปะตั้งหลุมฮะปืนจริง
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนคะ อยู่ไหนอะ ไม่มีเลย อ๋อนี่ไง เจอแล้วนะคะ เดี๋ยว
โอ้เราตูนไปปีเหล้าหรอก
เราเข้าห้องกันเลยค่ะ อ๋อ ตรงนี้นะคะ
โอ้ปูนเข้าก็ได้นะเอาไว้นี่เนอะ
อย่างไรเข้าออกเว้ย
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็ ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะบูกันเลยนะคะเราจะแกะอย่างทนุถนอมเนาะ มันอาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะคะ ป้อลีน้อย อ่ะ แป๊บนึง ผมฟังลูกเหรอ
แล้วไอ้ไปไหน
อยู่ข้างนอกค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะแกะกันแล้ว แกะเลย ตึ๊บ แกะปึ๊บ ปึ๊บ เราหวังว่ามันน่าจะเป็นขนม เรากินตลอดปี อ๋อเขาติดลวดเลยเหรอคะ โอเคค่ะ ตรงนี้ฟึบได้แล้ว มาตรงนี้ค่ะ มันต้องใช้วิธีแกะแบบ โอ้โห มันคือมันแน่นหนามากเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะแกะตรงนี้เนาะเขาแน่นหนามากเลยค่ะ เราไม่กล้าตัดเนาะ เพราะว่าแม่เราบอกว่าให้แบบเอาแบบทนุถนอมนะคะอย่าตัดมันใช้ได้อีกหลายงานเนาะ มีอีกค่ะโอ้โหแน่นหนามาก เดี๋ยวก็อึ๊บ ค่ะ แน่นหนามากค่ะ ยังมีอีก เอาออกแล้วค่ะ มา ต่อไปนะคะก็จะเป็น แกะตรงนี้ก่อนแกะเบอร์ออกเลยค่ะ เบอร์นี้ก็แน่นหนาซะเหลือเกินโอเค เราได้เบอร์3 73นะคะไม่ใช่37นะ73แล้วมาแกะกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องแกะสกอตเทป มึง นี่คือ แต่ว่ามัน สวย เราจะแกะอย่าง ฮะ นุถนอมนะคะ คลิปนี้ต้องดูให้จบนะ คะ อย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจ ให้ในการแกะ เห็นกล่องแล้วค่ะ แต่ว่าเราจะ พับ มาที่เขาพับมาก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะแกะอีกฝั่งหนึ่งดูนะคะ ตรงนี้แกะตรงไหนนะ อ๋อตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ แกะ ฝั่งนี้นี่คือ แน่นหนักมากค่ะฝั่งนี้ แกะออกมานะคะ แกะออกมาได้ทั้งสองฝั่งแล้ว เหลือด้านนี้นะคะที่ยังไม่ได้แกะเนาะ เขาจะติดสกอตเทปมาเยอะ เยอะ ไม่เปลืองสกอตเทป ฉีก นี่ฮะนี่คือแบบ เราค่อยๆทนุถนอมแกะ นี่นะคะ เขาใช้กระดาษแผ่นเท่านี้นะคะในการห่อเนาะ เอาไว้ตรงนี้นะคะ เอาไว้ตรงนี้ แล้ว เสียงดัง
เดี๋ยวนะ
ปิดประตูให้แน่นๆปิดประตู เดี๋ยวตอนนี้นะคะ
แล้วน้องมีไหน
มีข้างนอก
เห็นข้างหน้านี้ไหม เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ไกลไกล
ไปจีตัวได้ขนมค่ะ
อ๋อ ที่เรานะคะที่เราบอกว่าไม่จี้ตัวและขนมค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะ ตรงนี้ก่อน ตึ๊บ เดี๋ยวก่อน แป๊บนึงนะคะมันต้องใช้แรงเนาะ เพราะว่าดูเขา แพ็คมาสิแน่นหนาโคตรเลยเดี๋ยว มันต้องใช้กรรไกรมันต้องใช้กรรไกร โอเคค่ะแล้วต่อไปค่ะเราขอรูดได้เลยค่ะ โอเค รูด ต้องใช้มาตรการ แบบนี้ค่ะ รูดค่ะ นี่ได้อันนี้หนึ่งอัน ได้นี่ ฮู้ นี่ค่ะ
อย่าง
หมดแล้ว อิ่มหนำสำราญแน่นอนค่ะปีนี้เนาะ นะคะ แล้วเดี๋ยว คลิปยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ มาโชว์ฝีมือ ให้ดูนะคะว่าเราห่อของขวัญไปแล้ว อย่างแรกเราจะสอนห่อของขวัญนะคะอย่างแรกเนาะแล้วก็เราเอา อันนี้วางไว้กึ่งกลางของกระดาษนะคะ เนาะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็เอาด้านที่มันมีเล็กสุดนะคะเอามาไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็ติดสกอตเทป
เอ๊ะใครๆก็ทำ
ติดเลย วืบ ถ้าของใครมันไม่แน่นหนาก็ใช้2อัน3อันนะคะโอเค เนาะแล้วก็รูดให้มันตึงๆเลย วืบ แล้วก็เอาอีกแต้มหนึ่ง พับเข้ามานะคะแล้วเราก็ใช้สกอตเทปติดเอามือดันไว้นะคะแล้วใช้สกอตเทปติด เดี๋ยวให้พี่เราช่วย ดันไว้เนาะ เดี๋ยวเราแกะสกอตเทปกันเอาสกอตเทปมัน พันกันนะคะโอเค พี่เรานะคะมา ตึ๊บโอเคค่ะมา ต่อไปนะคะเราก็จะเป็นการพับเนาะดึงตรงนี้ให้ตึงนะคะวืบดึงอย่าให้มันงอนะ พับด้านไหนก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยว จะให้ ที่เรา จับนะคะ เดี๋ยวเราจะ พับด้านนี้ก่อนนะคะให้เอาตรงด้านนี้นะ แป๊บนึงค่ะ อึ๊บ ที่เรากดไว้นะคะ มาพอละ แป๊บนึงปึ๊บเอาอันนี้อีกอันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าตรงนี้มันจะยับเนาะ กดมันลงไปเลยค่ะแล้วเราก็พับด้านนี้ลงแล้วก็พับลงได้เลย ถ้าใครมีสกอตเทปแบบ
เมจี ใน ของขวัญของตัวเป็นอะไรอย่างอะ
ขนม บัก
เนี่ย
ฮะ
มันยังอ่ะ
ไม่ค่ะ มันขนมบักกี้นะคะแต่มีคนอื่นได้ไปแล้ว
ใครอะชื่ออย่าง
เปื้อนลูกเอ้ยเปื้อนน้องเดี๋ยวเรานะคะไม่ต้องกลัวตรงด้านหลังมันยับนะคะ ถ้ากลัวด้านหลังมันยับ ถ้ากลัวตรงนี้มันยับก็
ไม่ต้องไปทำเยอะ
พับนะคะ แต่เราจะไม่พับเนาะเราทำแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวเราก็ดึงตรงนี้ให้ตึงนะคะแล้วก็พับลงไป พับตรงนี้แล้วก็พับด้านหน้าลงมานะคะ
โอ้ยเมจิ
เดี๋ยว ต่อไปนะคะเราก็จะ ทำด้านนี้นะ ติดสกอตเทปก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราทำตรงนี้ให้มันตรงกันก่อนเนาะ พี่เราช่วยจับหน่อยค่ะ พี่เราช่วยจับเดี๋ยวแป๊บนึง พี่เราช่วยจับตรงนี้หน่อย ถึงแล้วพอเรา คิดว่ามันเท่ากันแล้วนะคะแล้วก็ ติดสกอตเทปไปค่ะ อันนี้มันต้องติดอย่างหนาแน่นนะคะหนาแน่นหนึบ ตึ๊บ ตึ๊บ นะคะเดี๋ยวเราก็จะมา เอาตรงนี้พับลงตึ๊บเลยนะคะ กดลงไปเลย เดี๋ยวก็วืบตรงนี้นะคะแล้วก็เอานี้กดลงไปเนาะ เอานี้กดลงมานะคะก็จะถ้ามันเลยแบบนี้นะคะก็ติดไปเลยนะคะไม่ต้องกลัว เราจะใช้สกอตเทป นะคะแปะลงไปเลยค่ะ แปะลงไปเลยค่ะ พอแปะได้แล้วนะคะแป๊บนึงนะคะ วืบ วันนี้นะคะเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบาย